สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์นิทรรศการสุดหลอน ต้องงานนี้เลย เป็นนิทรรศการแนวใหม่จากจักรวาลภาพยนตร์สยองขวัญระดับโลกที่มาทัวร์ประเทศไทยเป็นประเทศที่ สาม ค่ะ มาแบบเต็มรูปแบบด้วยพื้นที่การจัดแสดงกว่า สองพัน ตารางเมตร รวม ยี่สิบ โซน มีฉากเสมือนจริงในภาพยนตร์ให้บันทึกความหลอนกันแบบจุใจ ในระยะทางที่มีความยาวนานกว่า สี่สิบ นาที ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ภายในนิทรรศการจะได้สำรวจความลึกลับ และสิ่งเหนือธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฉากต่างๆ ของหนังแต่ละเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องแอนนาเบลหรือ The Nun เป็นต้นค่ะ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องของแอนนาเบลค่ะ ภายในงานสามารถถ่ายวิดีโอและถ่ายรูปตามฉากต่างๆได้ด้วย นอกจากนี้ภายในงานยังมีคาเฟ่ มีเมนูผีแสนอร่อยหลายเมนู สามารถเลือกลายว่าจะเอาผีตัวไหนได้ด้วยค่ะ ฝ้ายกับน้องยูมิก็จัดมากันหลายเมนูเลย ยังไม่พอ ภายในงานยังมีโซนขายของที่ระลึกด้วย แฟนพันธุ์แท้ของที่ระลึกสยองขวัญต้องไม่พลาดกับโซนนี้นะคะ มีตู้สติกเกอร์ให้ถ่ายคู่กับผีแบบหลอนๆกันด้วย ส่วนใครที่สัมภาระเยอะในงานก็มีล็อกเกอร์ให้ฝากของกันด้วยนะคะ งานนี้จัดที่ ICONSIAM ชั้น หก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม จนถึง ห้า มกราคมปีหน้าเลยค่ะ ที่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงจนถึง สอง ทุ่ม เพื่อนสามารถมารถไฟฟ้าสายสีทองได้ที่สถานีเจริญนครนะคะ ซื้อบัตรได้ที่หน้างานเลย ราคาบัตรตามนี้เลยค่ะ ใครที่ซื้อบัตร วี ไอ พี แบบฝ้ายก็จะได้รับของที่ระลึกกันด้วย แถมได้คิวแบบ Fast Track ด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องไม่พลาดกับงาน The Conjuring Universe Tour แล้วอย่าลืมมากันนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ มาฟังความรู้สึกของน้องยูมิหลังออกจากงานกันค่ะ
ยูรู้สึกว่าฉากในนั้นน่ะมันสวยแล้วก็เขาทำตามฉากที่มีอยู่จริงๆในหนังเลย มันมี detail แล้วก็ลูกเล่นมากกว่าฉากปกติเอ้ยเอาเป็นว่ายูไม่ spoil เยอะแล้วกัน <laughs> มีจุด peak อยู่จุดหนึ่งที่ยูกรี๊ดลั่นเลย <laughs> ก็ อยากให้มาลองมันมันสนุกแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆอ่าเอาเป็นว่าอยากให้มาลองเองนะคะ